อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ระบายสีฮะ
ครับผม หัวหน้าส่วนราชการนะครับดูครับ ท่านดรนะครับมนทิพย์สุขจันทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักพัฒนาท่านสมาชิกสภาจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านสจท่านดรไกรยอดศรีจันทร์ นะครับ
นี่อะไรตรงนี้คืออะไรลูกโป่งเหรอ
นี่คือนะครับทีมงาน ของท่าน ดรมนทิพย์สุข
นู้นไปเลย นู่นน่ะนู้นมีงาน นู่นน่ะนู่นน่ะกลุ่มมันกลุ่มไปดิ ไปลงหน้าไปก่อนนี่เนี่ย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 เขาจับกลุ่มที่ไหนก็ไปแล้วกัน แค่รอนะแค่รอไปไหน
ระบายตัวนะไอตัวหินน่ะไม่ต้องซื้อ แล้วมันเป็นอะไรนะ
เพราะว่า หัวหน้ากองการศึกษาเป็นผู้รับหน้าที่นโยบายจากท่านดรมนทิพย์สุขจันทร์
อันนี้กันอันนี้การละเล่นหมดฮะต้องมาปั๊ม ปั๊มตาให้เต็มฮะ <coughs>
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงแล้วก็เคลียร์ของขวัญนิดนึงนะคะ
จะถอยมาเองให้พ้นทางเธอ
ก่อนที่นะครับ ก่อนที่เราจะ